えっと今日はありがとうございました。ささやかながらジェーイーシーから、えっと、ジェーイーシーで作ってるカレンダーとお菓子のお土産を、えー、お渡しします。
はい、ありがとうございました。
だんだん食べて、だんだん元気がね。はい。
芽が出てきたらもうタイミングってことですね。収穫するタイミング。
สวัสดีครับเกษตรไทยนิชิยูโกวันนี้เราเดินทางมากับคณะเกษตรกรชาวญี่ปุ่น เพื่อมาเยี่ยมน้องๆไทย เจ เอ อี ซี โดยสำนักงานการเกษตรต่างประเทศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ในส่วนของผมนะครับจากสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงโตเกียวนะครับวันนี้เราร่วมกับสำนักงานการเกษตรต่างประเทศสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้พา ครอบครัวเกษตรกรชาวญี่ปุ่นที่เคยรับยุวเกษตรนะครับจากประเทศไทยไปฝึกงานณประเทศญี่ปุ่น มาเมืองไทยเพื่อเยี่ยมติดตามนะครับผลการ ฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นและกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่ประเทศไทยนะครับซึ่งทางเราได้เดินทางไปเยี่ยมมาแล้วเป็นวันนี้เป็นวันที่ห้านะครับเราได้ไปเยี่ยมที่จังหวัดระยองตราดจันทบุรีซึ่งขณะนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เราอยู่กับคุณ โนโซมิคาเนโกะนะครับผู้แทนหน่วยงาน เจ เอ อี ซี ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ รับผิดชอบโครงการนี้ณประเทศญี่ปุ่นนะครับどうですか研修生を見て。
研修生を見て、研修生ですか？
研修生。
あー、研修生はですね、えっと非常にあの考えて農業をやっているなという印象がありました。それもあのインタビューを聞いて、あの日本でのあの働き方やお父さんの仕事の仕方を見て、あのこういう工夫をしていますっていうところがあの伝わってきたので、あの非常にこの研修生たちの日本での研修があのタイでの農業に生きているなというふうに感じました。
ครับผมคุณคาเนโกะได้เล่าให้ผมฟังนะครับว่า ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลยุวเกษตรที่ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับเขากลับมาครั้งนี้เขาได้เห็นเด็กของเรานะครับมีการคิดวางแผนในการทำการเกษตรและเขารู้สึกว่า ทางยุวเกษตรนะครับตอนที่ไปฝึกงานได้เรียนรู้วิธีคิดวิธีทำงานนะครับจากคุณพ่อคุณแม่ชาวญี่ปุ่นและได้นำกลับมาปรับใช้นะครับให้เข้ากับการทำการเกษตรของตัวเองที่ประเทศไทยเขารู้สึกยินดีมากครับタイの農業を見てど、どうですか？
そうですね。
今まで今日いつかめですけれども、えっと、よっつの農場を見てきました。えー、果樹の農家さん見てきたんですけれども、えっと、非常に南国フルーツがとても美味しくて、あの日本ではなかなか食べれないようなフルーツがたくさんあって、しかもあの、えー、美味しかったです。えっと、日本ではなかなか食べれないので、えっと、そういったタイでの、えー、フルーツが日本でもっと食べられるようになったらいいなと思いました。
นะครับผมได้สอบถามคุณคาเนโกะว่าแล้วคุณคาเนโกะรู้สึกยังไงกับการเกษตรการทำการเกษตรของประเทศไทยนะครับ คุณคาเนโกะบอกผมว่า เขาได้ไปเยี่ยมนะครับตัวฟาร์มเกษตรของเรามาแล้วสี่แห่งนะครับได้มีโอกาสลิ้มลองผลไม้นะครับเมืองร้อนอย่างเช่นทุเรียนขนุนจากบ้านเราเป็นต้นเขาชื่นชอบกับรสชาติของทุเรียนมากนะครับและเขาคาดหวังว่า ประเทศไทยจะสามารถส่งออกนะครับสินค้าเกษตรผลไม้เนี่ยครับไปให้ชาวญี่ปุ่นได้กินถึงประเทศญี่ปุ่นครับじゃあ最後にあの今後の研修生にもし期待があればぜひ教えていただきたいんですけども。
はい、えー、これからのけんあ研修生にはあのこれからのタイの農業を引っ張っていくようなリーダー的な存在になってもらいたいと思っています。そして、えー、この日本での研修プログラムをもっと広めていただいて、えー、これからもタイの研修生が日本で研修できる機会をあの続けていけたらいいなと思っております。
นะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมถามคุณคาเนโกะว่าและคุณคาเนโกะมีความคาดหวังนะครับกับตัวยุวเกษตรที่กำลังจะเดินทางไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับจากนี้ไปอย่างไรบ้างนะครับคุณคาเนโกะบอกให้ผมฟังว่าเขานะครับมีความคาดหวังอยากจะให้ยุวเกษตรนะครับที่สำเร็จการฝึกงานจากประเทศญี่ปุ่นกลับมาประเทศไทยกลายเป็นผู้นำเยาวชนเกษตรนะครับเป็น Young Smart Farmer ที่จะช่วยพัฒนาภาคเกษตรของไทยให้ ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเหนือสิ่งอื่นใดเขาคาดหวังว่าโครงการนี้นะครับจะเป็นที่แพร่หลายนะครับแล้วก็เป็นที่ นิยมนะครับมีคนไปฝึกงานในที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องครับありがとうございました
ありがとうございました。ขอบคุณค่ะ。
โครงการนี้นะครับเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะครับที่มีความยาวนานโครงการหนึ่งนะครับเรามีโครงการนี้มายาวนานถึงสามสิบแปดปีมียุวเกษตรที่สำเร็จการฝึกงานจากโครงการนี้ทั้งหมดหกร้อยยี่สิบคนนะครับกระจายอยู่เจ็ดสิบสี่จังหวัดทั่วประเทศไทย นะครับเป็นความร่วมมือที่ทางสถานทูตเองก็มีความภาคภูมิใจว่ามีการแลกเปลี่ยนนะครับในระดับบุคคลเราต้องการให้นี้เป็นหนึ่งใน สิ่งสะท้อนความสัมพันธ์อันดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยพัฒนาภาคเกษตรของไทยให้มีความยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
โครงการฝึกงานเยาวชนไทยในญี่ปุ่น เป็นโครงการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินงานต่อเนื่องมา เป็นเวลา สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสองกระทรวงเกษตรของไทยและญี่ปุ่น ที่ทำงานในการพัฒนาเยาวชนไทย แล้วไปฝึกงานกับครอบครัวญี่ปุ่นโดยผ่านสมาคม เจ เอ อี ซี ซึ่งเป็น ครอบครัว เกษตรกรในญี่ปุ่น ที่ดูแลเยาวชนไทยเป็นเวลาหนึ่งปี ต่อเนื่องกันมา สามสิบแปด ปี สิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการอันนี้ เราจะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะส่งเยาวชนไทย ใน สามสิบแปด ปีจำนวน หกร้อยยี่สิบ คนไปฝึกงานที่ญี่ปุ่น กระจายไปทั่ว เกาะญี่ปุ่น แล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยเกษตรกรเด็กๆเยาวชนเหล่านี้มาจากทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบสี่ จังหวัดจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จะเห็นได้ว่าโครงการนี้เป็นความร่วมมือทางระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่สามารถจะสร้างสัมพันธ์ในระดับของประชาชนกับประชาชนเกษตรกรและเกษตรกร และก็เป็นฐานในการพัฒนา เยาวชนรุ่นใหม่หรือในปัจจุบันเราเรียกว่า Young Farmer หรือเกษตรที่จะเป็นอนาคตของประเทศไทยในแนวคิดของญี่ปุ่นที่มาสร้างแล้วก็เป็นผู้นำ ด้านการเกษตรต่อไปในพื้นที่ ซึ่งในโอกาสนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ต้องขอขอบคุณคนที่ร่วมงานกับเราทั้งหมดระหว่างกรมต่างๆภายใต้กระทรวงเกษตรในการคัดสรรเยาวชนเข้ามาร่วมโครงการ ในเรื่องของ เจ เอ ซี ที่หาครอบครัวที่จะดูแลเยาวชนเราในหนึ่งปี กระทรวงเกษตรญี่ปุ่นที่ให้การสนับสนุนการทำงานของ จี เอ อี ซี และของกระทรวงเกษตรในการที่สนับสนุนงบประมาณโดยสำนักการเกษตรต่างประเทศสำนักปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ประสานงานแล้วก็ดูแลให้ มีความต่อเนื่องแล้วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดำเนินการต่อไปในอนาคต แล้วก็สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้ทั้งประเทศไทยและสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนพันธมิตรญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องไปในภาคการเกษตรไทยก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณ รุ่นพี่หรือเกษตรกรที่ไปอบรมมาที่ผ่านมาเกือบ สี่สิบ ปี สามสิบแปด ปีที่ผ่านมาที่จะมาดูแลน้องรุ่นต่อไปแล้วก็น่าจะเป็นพลังให้กับภาคการเกษตรที่เราจะเดินไปไปข้างหน้าในอนาคตร่วมกันต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง โครงการไทย เจ อี ซี ยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อสืบสานการเกษตรที่มีคุณภาพ และเพิ่มผลผลิต เป็น Young Smart Farmer ต่อไป จากผลของความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานการเกษตรต่างประเทศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไทย เจ เอ ซี โดยคุณสายชนมาณที่นี้นะครับ กลับมาพบกับเกษตรไทยนิชิยูโกได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมณัฐูขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ